พามาเดินตลาดสี่มุมเมือง มาดูราคามะละกอนะครับอันนี้ลูกโลละ10 บาทนะครับ โอ้โห ลูกสวยๆนะครับผม อันนี้โลละ13 บาทครับแผงนี้ อันนี้พันธุ์อะไรหนุ่ม ฮอลแลนด์มะละกอสุกฮอลแลนด์นะครับโลละ13 บาท โอ้โห อันนั้น10 บาทครับ เหลืองอลามสวยงามครับผมโอ้ย นี่นะครับ ลูกสวยๆครับ ถ่ายแม่ค้าสักหน่อยเนี่ย โลเท่าไหร่แม่ค้าเนี่ย โล23ครับแผงนี้นะโอ้โห อันนี้ขายยกลังก็มีครับลังละ50 บาทมะละกอ นี่ฮอลแลนด์เนี่ยป่ะครับ พันธุ์ฮอลแลนด์ครับโอ้ เหลืองอลามสวยงามครับ โอ้อันนี้กำลังหามนะครับ ยังไม่สุกเท่าไหร่ตัวนี้ โอ้โห เยอะมากเลยครับมะละกอ <coughs> นี่นะครับ อันนี้โลละ10 บาท คือ ข้างล่างลังละ100นะครับฮอลแลนด์เหมือนกันครับมาดูโอ้ ใครที่ชอบกินมะละกอนะมาซื้อไม่ผิดหวังครับ ลูกสวยๆเนื้อดีๆนะครับ <coughs> มะละกอสุกก็มีประโยชน์นะครับผม โปรตีนเยอะระบบขับถ่ายดีใครกินเนี่ยครับผม นี่ครับ ใครที่ขับถ่ายไม่ค่อยดีนะครับ ถ่ายออกมาเป็นก้อนแข็งๆกินมะละกอนี่ช่วยได้เลย นี่นะครับผมโอ้โห นี่ครับ อันนี้โลละ10 บาทครับ ลูกกระจิ้มกระจิ้มน่ารักน่าสวยอันนี้8 บาทครับ8 บาท8 บาทครับผม มาดูทางนี้บ้างโลละ13 บาทครับ ข้างล่างก็ยกเข่งครับ ยกเข่ง101เนี่ยโลละ5ก็มีครับ ลูกเล็กๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีเม็ดนะครับผม นี่ครับ นี่ลูกละโลละ10 บาทครับเนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยครับ มะละกอครับมะละกอ มะละกอสุกพันธุ์ฮอลแลนด์ครับ นี่โลละ10 บาทนั่นลังละ100อันโลละ13 บาทครับผมโอ้ นี่นะครับผม เยอะเนื้อสวยครับเนื้อสวยๆ เนื้อสวยๆครับโอ้ นี่นะครับพามาดูมะละกอที่ตลาดสี่มุมเมือง มันเขาผ่าเนื้อให้เห็นเลยครับผม นี่ครับ โลละ10 บาทครับมะละกอโอ้โห นี่นะครับ นั่นละลูกโลละ10 บาทเหมือนกัน <coughs> ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากขายผลไม้เนี่ยครับ มาซื้อจากนี้เลยครับตลาดสี่มุมเมือง ซื้อไปกินก็ได้ครับ ซื้อไปกินก็ได้ซื้อไปแจกเพื่อนฝูงก็ได้ครับ คือ นะครับผม โอ้ดูครับ ดูอีกฝั่งนี้ครับ อันนี้โล12 บาทครับ2 บาทลูกใหญ่ๆเลย นั่นไอ้หนุ่มมันยิ้มใส่เลย นี่โลละ10 บาทครับ โลละ10 บาท มาดูฝั่งนี้ครับโลละ10 บาทเหมือนกันครับมะละกอสุกครับโอ้ สวยเลยครับ นั่นก็โลละ10 บาทครับ เอาแม่ค้ายิ้มหน่อยสิ นี่นะครับแม่ค้าขายเนี่ยโลละ10 บาทครับ โอ้นี่ครับ นะครับ เออ นี่ครับผม มะละกอครับมะละกอ นี่ก็โลละ10 บาทครับโอ้ย โลละ10 บาทครับ ลูกสวยๆเลย เฮ้ย ไอ้ดิ ไอ้นี่เนี่ย โอ้มีเลย กิโลหลัก10ครับ สูงสุดเห็นแค่15 บาทครับ10 บาทครับ เออ ไอ้นี่15 บาทครับ เนี่ย ในเข่งก็มีนะครับผมโอ้ ไอ้นี่เป็นซื้อยกเข่งก็มีครับซื้อเป็นกิโลก็มีครับ เลือกเอาเลยครับผม นี่ครับ ไอ้นี่18 บาทแพงขึ้นมาหน่อยครับ แต่เนื้อนี่เขาผ่าไว้ดูเลยครับผมโอ้โห ไอ้นี่20 บาทครับ20 บาท มีสูงสุดก็ประมาณ20 บาทครับราคานะครับผม นี่นะครับผม โอ้โห โอ้ ดูครับผมมะละกอมะละกอ โอเคนะครับ